สวัสดีครับ พบกับรายการโตมากับในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ รายการโตมากับเป็นการนำเสนอในเรื่องราวของความบันเทิงในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมา และนำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการโตมากับในช่องของสถานีแบบวุดวุดครับ วันนี้ครับรายการโตมากับครับ เราจะมาพูดถึง ศิลปินเพลงร็อกกับคอนเสิร์ตที่เป็นระดับตำนานเลยครับ นั่นคือคอนเสิร์ต ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีมาหลายครั้งครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนี้กันครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินร็อกแนวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นหินเหล็กไฟ หรั่งร็อคเคสตร้า เป้ไฮร็อค เจี๊ยบพิสุทธิ์และเสือธนพลอินทฤทธิ์ในคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ร็อกที่ยิ่งใหญ่นั่นคือช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตครับ ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตการแสดงของศิลปินร็อก ในสังกัด อาร์ เอส นำโดยหินเหล็กไฟ ไฮร็อก หรั่งร็อคเคสตร้า เจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรและเสือธนพลอินทฤทธิ์และเคยจัดมาแล้วทั้งหมด ห้า ครั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตนับเป็นคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของวงการดนตรี เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการแสดงคอนเสิร์ตด้วยศิลปินร็อกและประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ซึ่งในช่วงเวลานั้นกระแสดนตรีในเมืองไทยให้ความสนใจในดนตรีร็อกเป็นอย่างมาก ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ต ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตเสืออำพันธ์ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตเหล็กคำราม สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตรีเจนต์เหล็กพันเสือ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช็อตชาร์จช็อกเรียลร็อกรีเทิร์น สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศิลปินที่มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตครับ มีมากมายครับ เริ่มต้นหินเหล็กไฟ หรั่งร็อคเคสตร้า เจี๊ยบพิสุทธิ์ เป้ไฮร็อค เสือธนพล เราจะมาดูศิลปินของแต่ละกลุ่ม มีเรื่องราว มีความเป็นมา มีอัลบั้มเพลงอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปฟังกันเลยครับ หินเหล็กไฟก่อนเลย หินเหล็กไฟ เป็นวงดนตรีแนวร็อกและเฮฟวี่เมทัลสัญชาติไทย ก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สังกัด อาร์ เอส Promotion และ Real and Sure
ศิลปินร็อกอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ขึ้นบนเวทีช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตครับนั่นคือหรั่งร็อคเคสตร้า
ชัดชัย สุขาวดี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของหรั่งร็อคเคสตร้า อดีตนักร้องนำวงดนตรีร็อกร็อคเคสตร้า ปัจจุบันเป็นนักร้องเดี่ยว มีความสามารถพิเศษ วิธีการร้องมีระดับของบันไดเสียงที่กว้าง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ศิลปินอีกคนหนึ่งครับที่มีโอกาสได้ขึ้นบนเวทีช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตครับนั่นคือเจี๊ยบพิสุทธิ์ครับเจี๊ยบพิสุทธิ์เนี่ยก็ มีเรื่องราวมีอัลบั้มเพลงมากมายหลายหลายอัลบั้มนะครับเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงนักดนตรีนะครับแล้วก็มีอัลบั้มมากมายครับมีอัลบั้มอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมนะครับไปชมกันเลยครับ
พิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรเป็นนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงชาวไทย มีชื่อเสียงจากการเป็นนักร้องในสังกัด อาร์ เอส Promotion
เป้ไฮร็อคครับด้วยพลังเสียงที่ทรงพลังมากครับเป็นพลังเสียงแบบว่าแบบ เป็นพลังเสียงที่ทรงพลังแล้วก็สะกดใจคนดูให้ร้องตามครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงกระจกร้าวนานแสนนานนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปินศิลปินเป้ไฮร็อค มีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วครับไปรับชมกันเลยครับ
ไฮร็อกกลุ่มดนตรีเฮฟวี่เมทัลสัญชาติไทย สังกัดบริษัท อาร์ เอส Promotion
เสือธนพลอิทธิฤทธิ์เนี่ยก็เริ่มจากงานเบื้องหลังเหมือนกันนะครับก็เป็นทั้งนักแต่งเพลงนักดนตรีแล้วก็เป็นศิลปินมีอัลบั้มอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมนะครับไปชมกันเลยครับ
ธนพลอินทฤทธิ์ชื่อเล่นเสือ เป็นนักร้อง นักดนตรี โปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลงชาวไทย และทำงานเบื้องหลังให้แก่ศิลปิน อาทิ อิทธิพลังกูล ไฮร็อก เจพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตร เป็นต้น
ไม่ว่าจะเป็นหินเหล็กไฟ หรั่งร็อคเคสตร้าเจี๊ยบพิสุทธิ์เป้ไฮร็อคเสือธนพลนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของคอนเสิร์ตช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตอย่างหินเหล็กไฟโอ้หินเหล็กไฟนี่ก็มีเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงนางแมวโอ้เพลงโย่ฮะเพลงนางแมวเพลงหลงกลเพลงอ่าเพลงเพราะๆซึ่งอย่างเพลงศรัทธานะครับเพลงหรั่งร็อคเคสตร้าไม่ว่าจะเป็นเพลง คิดถึงเธอแทบใจจะขาดเพลงคิดถึงนี่แบบมาแน่นอนครับเพลงเจี๊ยบพิสุทธิ์ครับเพลงของพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์ก็เป็นเพลงอ่ะ เก็บเก็บไว้ที่เดิมแจ๋วจริงนะฮะอ่าแล้วก็เพลงของเป้ไฮร็อกนี่อย่างที่บอกไปแล้วก็คือเพลงนางแสนนานอ่าเจ็บกว่านี้มีอีกไหมเพลงของเสือธนพลนี่มีหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงชีวิตนี่ อ่าเพลงยังได้อยู่เพลงกระหอบไฟเพลงรักคงยังไม่พอก็เราคงจะได้ยินเพลงเหล่านี้ อีกครั้งหนึ่งในคอนเสิร์ต ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตในครั้งนี้แน่นอนครับผมนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของคอนเสิร์ตช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินร็อกเพลงฮิตที่ร้องตามได้ทุกเพลงทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของรายการโตมากับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในช่องของเราสามารถติดตามรับชมคลิปรายการจากในเพจ Facebook กดถูกใจกดเห็นก่อนส่งดาวเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับนี่คือรายการโตมากับกับรายการอาใหม่ครับเทคสอง นั่นคือคอนเสิร์ต ช็อตชาร์จ ช็อตชาร์จช็อกร็อกคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ตครับมีมา หลายสมัยแล้วนะครับมีมาแต่ละ คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับก็มีมาหลายครั้งแล้ว
สำหรับคนที่รับชมคลิปรายการในช่องสถานีแบบวุดวุดครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับผมฝากช่อง สถานีแบบวุดวุดบน YouTube ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับฝากด้วยนะครับฝากช่องผมด้วยนะครับฝากครับพีทครับพีท ฝากช่องผมเลยนะครับ สถานีแบบวุดวุด